สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมมาแนะนำ โตโยต้า ALTIS หนึ่งจุดหก จี นะครับผม สำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ภายในเป็นสีดำแล้วนะครับผมนะ นี่เลยสวยๆนะครับผม ไมล์น้อยมากๆนะครับผม สำหรับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะ ราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับผม สวยๆนะ นี่เลย เดิมทั้งลำนะครับผมนี่นะ ต้องมีเก็บงานพวกริ้วรอยต่างๆนะ เดี๋ยวแซมพาไปดูนะ มาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมนี่ ห้าแปดเจ็ดสาม นะครับผมนี่ ต้องมีเก็บงานด้านหน้าเลยคือในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับผมนี่ต้องมีเก็บรอยนะครับ เก็บให้นะ นะ พันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับผม หน้าเดิมๆ ฝากระโปรงหน้าก็เดิมๆนะครับ มาตรวจสอบกันไปพร้อมๆกันนะ สติกเกอร์นะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะนะครับ ไม่มีแกะชิ้นงานนะครับ นี่ เดิมๆนะ สติกเกอร์มอกสวยๆ นี่นะ เดิมๆนะครับ sealer หรือว่ายาแนวนะครับ ตรงนะครับ ตรงเลย เอาเล็บจิกไป นะครับ สวยๆนะ ไล่มาตรงๆนะครับ ไล่มาเลย นะครับ รูกลมๆ กลมๆ คมๆนะครับ นี่นะ คมๆเลยนะครับ อ่ะ นี่นะ หัวน็อตสวยครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับผม ซอกแก้มเดิมๆนะครับ นี่เห็นไหม ดูซอกแก้มนะ นี่รอยอาร์คก็มี นี่รอยอาร์คนะครับผม เบ้าหัวโช้คครับ รอยอาร์คชัดเจนนะครับ อันนี้คือยาแนวจากโรงงานนะครับ ปกตินะ ไล่มาเลย อืม คานสวยนะครับ คานสวยๆ นี่ไม่เงานะครับ แล้วก็หัวน็อตคานเห็นไหม เดิมๆนะ นะครับ แล้วก็น็อตยึดกับคานหน้าเห็นไหม ไม่เคยไขนะ รอยอาร์คต่างๆนะครับ นี่นะ มาร์กอะไรต่างๆนะครับผม ฮุกยึดต่างๆอยู่ครบนะ นี่หัวน็อตสวยไหมเห็นไหมสวยนะ หัวน็อตนี่ สวยงามนะครับ เห็นไหม ไม่มีรอยล้มของหัวน็อตนะ นี่ไล่มาไล่มานะครับ นี่เห็นไหม หัวน็อตนี่มนๆแบบนี้คือเดิมๆนะครับ ถ้าเราเอานิ้วไปสัมผัส ถ้ามันมีเหลี่ยมหรือมันคมบาดนิ้วเนี่ย คือมีการไขมาแล้วนะ ฝาเดิมของโตโยต้าแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม ยาแนวไล่มานะครับ สวย ซอกนะ ซอกสวยนะครับ กะโหลกสวยงามนะครับผม เดิมหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวปิดก่อน อืม อืม อืมนะสวยๆนะนี่ นะครับ ก็มีฝากระโปรงหน้านะครับก็เดี๋ยวไปเก็บชิ้นงานให้นะครับผม น่าจะ เกิดในส่วนของไป จิ้มอะไรมาเนาะแต่ฝาเดิมอยู่นะครับเวลาเก็บงานก็แซมก็จะไม่มีในส่วนของการแกะหัวน็อตนะครับไม่ต้องห่วงนะครับจะไม่ทำให้รถมีตำหนิแน่นอนนะครับผม ยางดันลอปนะนี่ ยางปีสองพันยี่สิบสามนะครับ นี่ยางดันลอปนะ นี่นี่นะครับยางดันลอปนะ เดี๋ยวสติกเกอร์ลอกออกจัดการให้นะครับกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามือเปิดเป็นในส่วนของตัว Smart Keyless นะครับผม ดูภายในก่อน นะแผงข้างก็เป็นหนังนะครับนุ่ม เดินได้ในส่วนของตะเข็บสีออกสีออก ขาวๆเทาๆนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกอัตโนมัติเฉพาะบานฝั่งคนขับนะนี่ ดู เราดูซอกก่อนนะซอกสวยนะครับเห็นไหมหัวน็อตมันจะมนๆแบบนี้แหละ นี่เดิมๆนี่เดิมๆนะเนี่ย สติกเกอร์เตือนลมยางเห็นไหมไม่มีรอยแกะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไล่ดู อืม ไล่ดูสวยงามนะเห็นไหมสวยงามนะ แล้วก็ นี่ เหล็ก นี่นะ สวยเห็นไหม เหล็กเขาจะซ้อนกันอย่างเงี้ยแหละประกบกันเห็นไหม นี่จะเป็นแบบนี้แหละเดิมๆนะครับผม นะ มาไล่ต่อนี่สวยๆเลยเห็นไหมคมชัดนะครับผม คมๆเลยนะ อ่ะนี่เลยดึงมานี่เห็นไหม สวยงามนะครับ อืม เก็บก่อนนิดนึง อืม เดี๋ยวนะฮะ ฮึบ อืม มา มา มาดูเลขไมล์กันนิดนึงเลขไมล์หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย สามสิบสองกิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผมนี่นะ สวยๆเลยพวงมาลัยคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะ นี่เห็นไหม ไม่มีรอยลอกนะส่วนเบาะ เบาะหนังดูปีก ยังไม่ล้มเลยเห็นไหมเนี่ยปีกเบาะแต่มีรอยยุบเล็กน้อยนะ ถุงลมนิรภัยคันนี้มีอยู่เจ็ดลูกนะครับตำแหน่งแรกเลยนะครับที่หัวเข่าฝั่งคนขับหนึ่งลูกนะครับ มีข้างเบาะคู่หน้าเป็นสองละนะครับ มีคู่หน้าที่คอนโซลกับพวงมาลัยอีกสองเป็นหกละแล้วลูกอ่าแล้วก็มีในส่วนของ ที่ม่านนี่ม่านนี่นะม่านนะครับตั้งแต่เสาเสา A ตรงเนี้ยจนถึง เสา C รวมทั้งหมดเป็นเจ็ดลูกนะครับผม พวงมาลัยก็ปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยนะครับผม นี่หน้าจอวิทยุลองเปิดดู นะนี่ ก็มีช่องเสียบ ซี ดี ยู เอส อ่า ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็ เอ่อ ยู เอส บี จะอยู่ด้านล่างนี่ ยู เอส บี อยู่ด้านนี้นะ Air Auto นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็น Dual นะครับ นะครับนี่ Air Auto ช่องใส่ของเพิ่มเติมนะครับ นี่เกียร์อัตโนมัตินะ เกียร์ออโต้ ในส่วนของหัวเกียร์ไม่ลอกนะครับผมอ่ะดู ประวัติศูนย์ครั้งต่อไปนะครับ เข้าศูนย์ ครั้งต่อไปเลขไมล์ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะครับผมก็วิ่งได้อยู่นะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะครับ กุญแจรีโมทมีให้สองชุดนะครับ ครบๆนะ รีโมทครบๆสองชุด นะครับ ตรงคอนโซลตรงกลางจะเป็นสีดำเงา Piano Black นะครับ สำเนารถสำเนาเล่มปี สองพันยี่สิบ นะครับผม อาคาเนแคปิตอลนะ ภาษีปีละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับผม สวยๆไฟเฟยนะครับ ใช้งานได้ เปิด นะครับ นี่ ฝั่งคนขับนี่นะครับผม นี่นะ สวยๆเลยนะครับ มา เดี๋ยวมาต่อด้านหลังกันนิดนึง อ่าดู ส่วนเบาะคนนั่งด้านหลังไม่ต้องสืบเลย ใหม่มาก เหมือนไม่มีคนนั่งมาก่อนเลยนะครับ นี่ สวยๆนะ อ่ะ ดูเบลหน่อย ชัดเจนนะครับ สองศูนย์สองศูนย์ ชัดเจนนะครับ มีแอร์ผู้โดยสารด้านหลังด้วย เย็นๆฉ่ำๆนะครับผม หัวน็อตไม่เคยไขนะ เห็นไหม หัวน็อตไม่เคยไขนะครับ อ่ะ เราดึง อืม นี่ สวยงามนะ เห็นไหม สวยงามนะครับ มา ห้าแปดเจ็ดสาม นะครับผมจำเอาไว้เลยนะ อ่ะ ดูท้ายก่อน ท้ายเดิมๆเช่นกันนะ ฝาท้ายเดิมๆ อ่ะ ไล่ดูเห็นไหม ไล่มายานงยานแนวเล็บจิกไป นี่ ชัดเจนนะ อ่า นิดนึงดูเห็นไหม หัวน็อต สวยมากนะครับ ดูตะเข็บรางน้ำเนี่ยต่างๆ รอยอาร์ค รอยอาร์ค คมกริบเลยเห็นไหม ไล่ก่อน ไล่ก่อนนะครับ นี่ อืม เนี่ย สวยๆนะครับ รางน้ำตะเข็บนะครับ นี่เห็นไหม สวย ส่วนโครงสร้างด้านในเห็นไหมไม่เงานะรอยอาร์คอะไรชัดเจนอยู่ครบๆนะครับผม ชัดเจนนะอ่ะได้ในส่วนของถังดับเพลิงก็ให้ไปตามนี้นะครับ เปิดก่อนดู สวยงามนะ นี่ นี่สีรองพื้นแบบนี้แหละยาแนวสีนี้ต้องสีครีมนมแบบนี้นะเห็นไหม สวยงามนะครับ เครื่องมืออุปกรณ์ครบๆนะครับผม อืม อืม ด้านท้ายสวยเลยนะครับไม่ต้องเก็บชิ้นงานเลยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว ไฟทับทิมนะครับสะท้อนไม่ใช่ตัดหมอกนะครับผม ดู ดึงต่อนะครับนี่สวยงามนะ สวยๆเลยนะครับผม พวกสติกเกอร์ต่างๆไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับผมนี่นะ คอนโซลก็ตรงนี้จะเป็น ไม่เป็นเงินเงินนะครับแต่ว่าไม่ใช่โครเมียมนะเป็นเหมือนเป็นเงินเงินเพิ่ม texture texture นะครับ เก๊ะ หนึ่งตำแหน่งนะครับ ฝั่งคนขับดูไม่ล้มเลยนะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวเราลองดึงต่อนิดหนึ่ง นี่สวยนะสวยนะเห็นไหม สวยงามเลยนะครับผม อ่ะ ซอกประตูก็สวยนะเห็นไหมดูหัวน็อตชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับผม มาดูแผ่นเพจก่อนนิดนึงนะครับ เมมะแมสมัชนะครับปียี่สิบ โตโยต้ามอเตอร์ไทยแลนด์นะชัดเจนเลขตัวถังลงท้าย แปด ศูนย์ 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 เก้า สอง เจ็ด ห้า ตรงกันไหม แปด ศูนย์ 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 เก้า สอง เจ็ด ห้า ชัดเจนนะ เดิมๆนะครับผม เน้นย้ำอีกทีนึงนะครับไปคาแคร์ อย่าให้เด็กล้างรถหรือว่าถ้าเกิดเราล้างเองแกะออกเด็ดขาดนะมันเหมือนบัตรประชาชนของรถแหละถ้าหายไปเวลาซื้อขายครั้งต่อไปราคาไม่ได้แน่นอนนะครับผม เดิมทั้งลำนะครับผมเดี๋ยวเก็บชิ้นงานรายละเอียดให้นะรับรองว่าหล่อปิงนะครับผมใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมคันนี้นะโทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม นี่นะเดี๋ยวไปเก็บงานให้หล่อๆนะใครเห็นคลิปนี้จองก่อนได้ก่อนนะครับผมเลขไมล์น้อยที่สุดแล้วครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย กิโลเมตรกับราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ